สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
ท่านผู้ใหญ่ทั้งสองแปดก็ให้นะครับ
ตอนนี้ทีมงานเรายังมาไม่ถึงนะครับ
พ่อเราคนนั้น
เพราะเดินทางไกลมาสองร้อย กว่ากิโลนะครับ
อยู่
ปล่อยมาลัดก่อน
ตรงใจ
อันนี้บรรยากาศอยู่ในวัดครับพี่น้อง
เอาให้มันหมานมันหมาน
บรรยากาศที่วัดนะครับ โอ้
ตัวเนาะลำบากเก่านะครับ แต่ท่านอ่าคนว่าคนเฮาพี่น้องกันก็ดีเด้อ นะครับวันทางก็ดี วันทางขั้นบ่เที่ยวทางโดดนะครับต้นไปสิเป็นป่าไหนพี่น้องอ่า มีสาคันบ่มีหยาปอกป่าสิสนบอนจังไดคนมายุ่งย่างใหม่ล่มตีย่างขาดทอง
ห่มหลายพี่น้องห่มหลาย เป็น
บรรณาเพื่อหยาปอกล่มต่อสางบ่เพ นะครับ แต่วันนี้ท่านผู้ใหญ่สิทธิศักดิ์พร้อมทีมงาน
ครับผม
น้องเลิงนะครับได้จัดใหญ่จัดเต็มให้พี่น้องได้ชม
ให้ร้องเหรอ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อแรง
แม่นครับ
ท่านท่านผู้ใหญ่บนโลกบนโลกตั้งไหนครับ อ๋อดอกมาอยู่ทางทิศพายัพนะครับทางทิศเหนือเฉียงใต้ ของของของวัดพี่น้องครับเพราะว่าเดินท่านนี่มันพอเดินท่านนี่มันกันแค่หลายคนนะ อันว่าน้ำทับเล่เหมาะนะครับเออ แต่ตั้งปีมันกับแป้งกลัวทั้งปีมันแบบเหมาะอีกจนไก่ท่ามันสองอย่างมันก็เลยตัดสินใจ ว่าเซลล์ของในตั้งอยู่มันกันแค่เยอะบริษัท นะครับฝั่งนี้ก็กว้างโล่งโจงดีพี่น้องเราค่ำคืนนี้ก็ จะได้หาขวัญตอนเมื่อคืนไปกำลังว่องย้อนยกดังไปหอดตั้งบ้านผม ได้ยินแต่ว่าอย่างสามสาก็มี อ่า
พระเพิ่นกำลังฉันเพลอยู่ครับ
สามสาลำวงสัตสัตสาลำเปิดลำวงลำแคน
ห้องน้ำเยอะครับ
ว่าเป็นตำรวจลุ่มบ่าก็มีส่วนสัตสัตสาก็มีย้อนยุคนะครับ บ่าย่องก็มี นะครับ ของรับเป็นโปไทยและหมาย่องเนี่ยเขาเจ้ามันก็จะได้
โอ้แดดแดดแดด
แต่ก็ไม่ได้จักจังหวะใดต่อจังหวะใดหลาย หลวงพ่อละว่า จังหวะหลายแห่งนะแต่สังเกตได้ เพิ่นว่าคนคุมือนี่เขาเลี้ยงโลกด้วยนม หากผู้ใดกินถึงนมหมีที่สังเกตเห็นดอกละว่าสิเอาแค่ ยกมือไปตั้งหัวแล้วเฮ็ดส่งๆเอาเสือ บังหัวเออจังน้อยแล้วก็เต้นกองจกกองจกคือหมีนี่ครับ อันผู้ใดกินถึงนมว่า นมแป้งตั้งท้องถึงเอานมท้องกับกัดติดดอกติดจองเราหลวงพ่อประเทศเขาบอกคือนี้
อากาศภายในวัดครับ
เออ นะครับแต่บ้านทั้งมวลกับก็มีการทะเลาะวิวาทกับพี่น้องแต่พวกนี้ลูกหลานเขาจะเริ่มเบิดแล้วนะครับ เขาปวดมงหาเงินหางานพวกนี้แข่งกันทำมาหากิน ลงแข่งหาลงหาสอบพี่น้องเออผู้ใดอยากทำบุญน้ำกันเข้ามาเด้อั
ห้องน้ำก็อยู่ทางนี้นะคร บ อือฮึ
แต่นี่คุณนา อ่า
บรรยากาศครับ
ลูกป้าลูกสาวมาทำบุญนะ ฝากชื่อไว้เป็นคนฝากนามสกุลไว้เป็นทรัพย์นะครับ
ต้นไม้ พี่น้อง นั่นก็จะเป็นครัวครับ
ขอให้โชคดี อ่า
วัดบ้านหนองเริงครับ
อ่าเขียนชื่อ อ่าสาธุ เขียนชื่ออย่างก็ครอบครัวนะลูกนะ ขอบคุณขอบใจ
พาไปเบิ่งพี่น้องผุดแม่ครัว
พี่น้องบริจาคทานสายไม่เตือน
ครัวครัว
ขอให้ตั้งใจรักตั้งใจเรียนนะลูกนะเรียนที่เมืองนอกให้ไปจบที่บางกอกออกไปต่อที่ญี่ปุ่น
สุดยอดเลยพุ่น
ที่กินข่าวเรื่องก็ลูกแต่ข่าวเลยเป็นไหนก็ไม่อยากเป็นเรื่องข้าวกันข่าวรถพี่น้องนะ
นี่จะเป็นครัวนะครับพุ่นนะ
ขอให้หนูโชคดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นแม่ค้าอย่างพ่อแม่เกิดฉลาดนะลูกนะ
ผุนแม่ครัวครับพี่น้อง
เป็นคนตายอย่างพ่อแม่หลวงนะ
สุดยอดเลยพุ่นนะ
คนโบราณเป็นว่าบุญคุณพ่อแม่เนี่ยเป็น
หมอลำมาแล้วพุ่นนะ
โอ้ยไอ้โร่ตุ้งนอกปากตุ้งตุ้งปาก
กำลังทยอยมาครับผม
พ่อแม่ เป็นผู้ประกอบจากลูกเราลูกเต่าลูกลูกตาหา
โอ้สุดยอดเลยครับ ครับผม
เป็นบุญเป็นบาปเป็นกระดาษ
บอท่านอยากปันใดครับ <laughs> ครับผม
เป็นที่ของคุณพระเป็นคุณพา
แรงๆคนละครับ
เป็นพระมาเป็นคุ้มครองออกคุ้มไม่ได้สิบขนาดนี้ซื้อเป็นบุญของเรา
ครับผมแรงๆสุดยอดเลยแม่ครัวเรา
นะครับที่
จ้าจ้า
คุณแม่
สุดยอดครับ
อุไร พักไทยกา
อยู่ในวัดนี่แหละ
บ้านรองใหญ่พร้อมครอบครัว หนึ่งร้อยบาทก็ขอให้ท่านและครอบครัวจงโชคดี มีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอให้มีอายุวัฒโตเป็นเดือนหกอายุนั้นอย่างน้อยให้ร้อยกว่า ธนกนโตรวยเงินตราได้สมญาเศรษฐีของเมืองไทยสิริวัฒโตเสื่อมสง่ามีผู้ตามใกล้ชิดพิษสมัย
ฝนตกไหมด้วยพี่น้องนี่
ยศสวัตโตยศเกรียงไกรชนทั้งหลายน้อมน้อมเคารพครับ ขอให้พี่น้องเราโชคดีนะครับได้แวะมาทำบุญที่กองในการ โอ้ยขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องเด้
โอ้ห้า
อให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ห้าสิบปีพระท่านมีหมอลำ
กราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณในความเมตตา
ใหญ่มาลง เพิ่นว่ามีแต่ลำสิ่งลำหยังเพิ่นว่า
วันนี้ได้รับโอกาสได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณ
ยอดเลย
หลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดนะครับพระท่านเจ้าคุณพระวชิโรปการ
ฮะ มาก่อนหมู่ครับ
รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษวัดเพียงนางนะครับได้
<laughs> กำลังทยอยกันมา ใช่ครับ
มาเป็น
เพิ่นว่าตั้งพุ่นทงหน้าพุ่น
ประธาน ฝ่ายสงฆ์ในนามของฆราวาส
แม่น รอทีมงานมาก่อน
ญาติโยมก็รู้สึกอบอุ่น
เล่นไกลมาว่าเมื่อคืนนี่สองร้อยกว่าโล
นะครับแล้วก็ดีใจ ที่ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพี่น้องเราท่านใดยังไม่ได้ทานข้าวทานปลา
แม่นบ่ครับ แม่น
นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องร่วมรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดนะครับสองรูปว่าวันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูศรีรัตนาภิรักษ์นะครับวัดเกศแก้วสามัคคี
มีสอยดาวด้วยนะครับนี่
ศรีรักษ์นะครับแล้วก็หลวงพ่อ
โอ้
พระครูศรีโพธาลังการนะครับ
มีสอยดาวด้วยนะครับ
รอง วัดโพน้อยขุนหาญนะครับวันนี้ได้เมตตา มาร่วมวันนี้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่านพระครูไพโรจน์กิตยาภรณ์ นะครับเจ้าคณะอำเภอเบญจลักษณ์นะครับประธานฝ่ายดำเนินงานนะครับ แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูเกษมธรรมโกศิษฐ์นะครับรองเจ้าคณะอำเภอ กันทรลักษณ์วัดหนองเหลือมแล้วก็ท่านเจ้าคณะตำบลทุกๆตำบลในเบญจลักษณ์
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนี่ครับพี่น้อง
ก็ได้มาร่วม
บรรยากาศนะครับ สุดยอดเลย
ได้มาร่วมให้ขวัญให้กำลังใจกับท่านพระครู ปัญญารัตน รัตนโชตินะครับวันนี้พี่น้องเราก็ขอบคุณนะครับ ที่ได้มาร่วมบุญน้ำกัน มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวกินปลา กินข้าวห่วมผ้า กินปลาห่วมถ้วย กินกล้วยห่วมหวี
จบดี
กินจีห่วมต้น นะครับ อาบน้ำห่วมสา
ครับครับผม
เมื่อห่วมขันพี่น้องเอ้ย คนเฮาถึงมาเมื่อนี้ก็มีแต่แต่พี่น้องกันละเออ คนว่าบ่มีว่าศาสตร์หนึ่งศาสตร์ใดที่ไปเจอกันดอกศาสตร์ที่ไปเจอกัน นะครับเพียงแต่เฮาบ่ฮู้เท่านั้นล่ะเฮาจื่อบ่ได้ นะครับในพุทธศาสตร์ไม่มีคำว่า บังเอิญ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนะครับพ่อ
นะครับโอ้ยมันเป็นงานพ่อเพิ่น จัดงานฉลองตาตั้ง
ยอดเลย
ท่านพระครูฉลองตาตั้งร่องเจ้าคณะตำบลท่านพระครูปัญญารัตนโชติไม่ใช่คำบังเอิญที่พี่น้องมาก็เป็นบุญแท้ๆเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
นะครับ
นะครับรอทีมงานมาก่อนนะครับ
เป็นบุญ บุญลิขิตเนาะ
ขอบคุณมากมายก่ายกองครับสวัสดีครับผม
โชคชะตาฟ้าลิขิตพี่น้อง